สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้า วี แปดสิบแปด และผู้ติดตามช่องทาง YouTube ออยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กันที่โชว์รูม วี แปดแปด เอส เค สาขาบางเลนเช่นเคยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถตอนเดียวไว้วิ่งงานนะคะ หรือว่าจะไว้ใช้งานนะคะ วันนี้นะคะออยมารีวิวเป็น Toyota Vigo Champ นะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบห้า เครื่อง สองพันห้า ดีเซลนะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว J นะคะคุณลูกค้ารถสภาพสวยเลยนะคะ เป็นสีบรอนซ์เทานะ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ออยเปิดดาวเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่มีเครดิตนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ เก้าพัน บาทนะคะคันนี้ หรือลูกค้าท่านใดที่มองหาเป็น Isuzu ตอนเดียว หรือจะเป็น Toyota Revo ก็มีนะคะ เป็นตอนเดียวก็มีนะคะ ลูกค้าตอนนี้นะคะรถตอนเดียวขายดีมาก เพราะว่าลูกค้าหลายท่านนะคะ เอาไปวิ่งปลาวิ่งกุ้ง หรือว่าจะไปวิ่งขายของวิ่งเคอรี่นะคะ ขายดีมากเลยสำหรับตอนเดียว ลูกค้าท่านใดที่อยากได้แบบมีตู้ทึบด้วย แล้วก็มีบริการใส่ตู้ทึบให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนได้สูงสุดถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง หนึ่ง ปีก็ผ่อนถูกลงไปนะคะ ถ้าคุณลูกค้าดาวเริ่มต้น เก้าพัน บาทนะคะ ก็จะผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาทนะคะ หรือลูกค้าท่านใดที่ประวัติเครดิตดีเลยนะคะ ก็ยื่นฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ ตัวนี้ก็สีสวยนะคะ คุณลูกค้าสีไม่สกปรกนะคะ เป็นสีบรอนซ์เทานะคะเทารีโวนะคะคุณลูกค้าตัวนี้โฉม สองพันสิบห้า เครื่อง สองพันห้าร้อย นะคะ เรารับประกันหลังการขายให้ค่ะคุณลูกค้ารับประกันเรื่องของเครื่องเกียร์เฟืองท้ายให้ สาม เดือนด้วยนะ แล้วก็ฟรีประกันภัย ฟรีค่าจัดทำไฟแนนซ์นะคะ ฟรีบัตรน้ำมันด้วยนะคะ มูลค่า หนึ่งพัน บาทเลย แล้วก็ฟรี PRO จี พี เอส นานถึง หนึ่ง ปีนะคะ เป็นรถสไลด์ให้กับคุณลูกค้านั่นเองนะคะ นอกจากนี้ก็ขับฟรีด้วยนะคะ สอง เดือนนะคะ คุ้มมากๆเลย คุณลูกค้าซื้อออกไปก็ไม่ต้องผ่อนเลยนะคะ ขับฟรีก่อนนะคะ สอง เดือนแรก อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราชมด้านในกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะด้านในนะคะ เป็นเบาะหนังแบบนี้นะคะ แล้วก็ทางเราแถมที่หุ้มเบาะหนังให้ด้วยแบบนี้หนึ่งตัวนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาเทสรถได้เลยนะคะ มาฟังเสียงเครื่องได้เลย เปิดทุกวันเลยนะคะ วันหยุดนะคะ แต่เลยก็เปิดนะคะ รถสภาพสวยค่ะคุณลูกค้า รับประกันเลยนะคะคัดสภาพสวยทุกคันเลย รถที่รีวิวนี่ส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นรถที่ใช้งานไม่เยอะมากนะคะ แล้วก็ไม่โทรมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเปิดเครื่องให้ดูกันนะคะ เครื่องก็สภาพเดิมๆเลยนะคะ รถไม่มีสวมซากนะคะ คุณลูกค้าเลขเครื่องเลขตัวถังตรงนะคะ ออกรถให้แบตเตอรี่ลูกใหม่หนึ่งลูกเลย แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันของเหลวให้ด้วยนะคะ น้ำมันเครื่องเราจะเช็คให้ก่อนออกนะคะ ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมและสนใจคุณลูกค้าสามารถสอบถามเรื่องของเอกสารหรือข้อมูลรายละเอียดรถเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรออยนะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง หก แปด สาม ห้า สอง สอง เก้า นะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ยุ่งยากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีประวัติเครดิตก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ หรือว่าท่านใดที่ทำงานพนักงานบริษัท หรือว่ารายได้ชัดเจน อ่ารายได้อาจจะอยู่ที่ สองหมื่น อัพนะคะ ก็สามารถซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพรายได้ไม่พอก็กู้ร่วมกันก็ได้นะคะคุณลูกค้า หรือคุณลูกค้าท่านใดไม่ทราบเรื่องของเอกสารนะคะ ว่าต้องใช้อะไรบ้าง คุณลูกค้าโทรเข้ามาหาออยได้เลยนะคะ เดี๋ยวออยจะแนะนำให้นะคะ โทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ คุณลูกค้า ลูกค้าท่านใดหาเป็นรุ่นอื่นอยู่ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ไม่ได้มีแค่โตโยต้านะคะ อีซูซุตอนเดียวก็มี มีอีซูซุตอนเดียว แล้วก็ Toyota Revo ตอนเดียวก็มี ลูกค้าท่านใดอยากได้เป็นตู้ทึบก็แจ้งกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะติดตู้ทึบให้นะคะ วันนี้นะคะก็พาเดินชมคร่าวๆไว้เพียงเท่านี้ อ่า ย้ำราคากันอีกทีนะคะ อยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นี่เลยนะคะ โชว์รูมเรามีรถให้เลือกเยอะเลยนะคะ แวะกันเข้ามาชมได้นะคะ อยู่เส้นบางเลนกำแพงแสนนี่เองนะคะ จังหวัดนครปฐมมาไม่ถูกก็สอบถามเส้นทางมาได้ หรือว่าแอดลิงก์ไลน์ใต้รายละเอียด YouTube ได้นะคะ เดี๋ยวส่ง location ให้นะคะ วันนี้นะคะก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากลูกค้าใหม่กดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ